สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประคิน เจวรินทร์ วันนี้ผมก็จะมาโยนลูกบอลครับ มาดูกันครับ ตอนแรกเลยนะครับ เราต้องยืนตรงๆแบบนี้ แล้วก็ต้องเอาขาไว้ข้างหลังอย่างนี้ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่อย่างนี้ครับ แล้วผมก็ต้องเอาขาขว้าง ขาข้างขวายกขึ้นมาข้างหน้าครับ แต่ข้างซ้ายเนี่ยอยู่นิ่งๆตรงนี้เลยครับ ย้ำนะครับอีกรอบหนึ่ง อ่ะครับ เอาไว้ตรงนี้ แบบนี้เป๊ะๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็เอาไว้ข้างหลัง เอาขาไว้ข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ตั้งหลักแบบนี้ แล้วก็โอเค หนึ่ง สอง สาม สังเกตอีกครับ ขาข้างขวาของผมต้องก้าวครับ แต่ข้างนี้จะอยู่ตรงนี้เสมอเลยครับ อีกรอบนะครับ เอาไว้ตรงนี้ครับ เอาขาตรงกันเลยตรงนี้ แล้วเอาขาข้างขวาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตั้งหลักแบบนี้ แล้วก็โยนไป สังเกตอีกนะครับว่าขาข้างขวาของผมต้องก้าวขึ้นมา สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ